ตัวนี้สีน้ำตาลทองนะคะ ไหมเกาหลีอก 56 ฟรีไซส์ค่ะ เป็นทรงผีเสื้อนะคะ ตัวละ 590 ไหมเกาหลีมีแต่สีพื้นนะคะ เนื้อผ้าใยจะวิ้งวิ้งหน่อยค่ะ ยิ่งเวลาใส่ไปงานกลางคืนนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ แต่งผ้าแก้วคอวีหัวใจ แขนประมาณข้อศอก อก 56 นะคะ ฟรีไซส์มีขนาดเดียว คนตัวเล็กก็ใส่เป็นเดรสได้ค่ะ ผ่าชายสะโพกนะคะ เพราะฉะนั้นใส่แล้วก็จะไม่ติดสะโพกค่ะ